ยิ่งเยายิ่งร้อย
ทีมาร์ทร้านค้าสีชมพูที่ขายของโคตรถูก ข่าวดีข่าวดีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ทีมาร์ทฉลองเปิดสาขาใหม่ สาขาศรีสำโรง อยู่ตรงข้ามเกษตรอำเภอศรีสำโรง คุณจะได้พบกับสินค้าราคาค้าปลีกและส่งมากมาย เราจำหน่ายของสดของแห้งของใช้ในชีวิตประจำวัน รับรองว่ามาที่เดียวครบจบอย่างแน่นอน และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เราจัดมหกรรมลดราคาสินค้าอาหารแช่แข็ง ไม่ว่าจะเป็นหนวดหมึกมินิหมึกบ้างมะเฟืองปลาดอลลี่ หรือว่าจะเป็นหมูบดอนามัย เหลือกิโลกรัมละ ห้าสิบเก้า บาท ย้ำว่ากิโลกรัมละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และก็ยังมีเฟรนช์ฟรายกิโลกรัมละ สี่สิบเก้า บาท ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูถิตาพรถุงละ ยี่สิบห้า บาท ที่มาสาขาศรีสำโรง รับบัตรประชารัฐเงินสดเงินโอนทุกช่องทาง แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ รีบมาก่อนสินค้าจะหมดค่ะ
เยาให้น้องรักพี่เหมือนกัน